ันนี้วันที่19ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่30ที่ข้าพเจ้านางสาวอาริยาอินนันทะขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตญาบุต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาใดครูบ,บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสนมนอย่างต่อเนื่องเวที ทสวดมตลชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกาวาเลสุอัตตาคันชนสุเทวตาสัทธรรมมุนิราชสา,าสุนันตะสักโคโมคทางังสักเเการเมจารุปเปคิริสิขารัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัฐาจะค <c oughs> าเมตารุว่าคันนะคาหาเนเคหาวัตถุม,มหิ เขตเตภุมมาจายันตุเทวาชรัะลาวิสัมเมยขขาคันทัพนาคาตินฐานตาสันทิเกยังมุนิวราจนังสาธววเมสุนันตุธรรมมสนาวาการโรอายัมพัทันตาธรรมมาสวนาการโออายัมพัทันตาธรรมมาสวนาการโรอายัมพัทันตาบทสวดธรรมสการะพุทธเจ้า นโมตัสสะภาข้าวตัวระหะสตัวสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาข้าวตัวระหะสตัวสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาข้าวตัวระหะสตัวสมมาสัมพุทธัสสะบทสวดตจสำนักมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมสรนังคาฉามิตติยามปีธรรมสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดทศจักริยาคาถา นัตถิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญังเมธัมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญังสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกลางสามังพระควา สังเกสุวิหารติกบปีระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขูสังเขนสัสทิงปัญจมักเตหิพี่ขูสเตหิสัพเพเทวอรหัตเตหิทสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมิเยนัสันนิปติตาโหติพระคาวันตังทัศนายะพี่ขูสังฆชา,าอัโขจตุนังสุตทา วาสก,กานิกานางเทวานางเอตทัทหโหสิอายังโขงพระคาวาสกเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวันเนหมหาตาพิขนะาพ่ขูสังเคนาสทิงปัญจะมัเตหิพิ่ขูสเตหิสัพเพหิวะอัลหันเตติทัสหิจโลกาทาตุหิ เทวตาเยภูมเยนาสันิปติตาหัวติพะคาวันตังพัสนายาพิขูสังฆระยันนูนามายัมปีเยนะพระคาวตาเตนุสังกเมยยามะอุปปากมิตาวาพระคาวตโตสันติเกปเจปเจกะคาถาพาเสยามิติอัชโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระละวตา ปุริโสสัมิชิตังวาภาหังประเสริฐเลยะปะสาลิตังวาภาหังสัมิเฉยยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอัตลาหิตาพระคาวโตปุระโตปาตุหังสุเอตอัทโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอหังสุ เอากามันตังทิตาโขอเอากาเทวตาพระควโตวสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมายโยปวานาสมิงเทวากายโยสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมะสมายังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคินติอัตโขอัอป,ปราเทวตาพระควโตวสันติเกอีนางคาทังอภาสิตัตตาพิขโว สมาธหังสุจิตตังอัตนโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิเฮตวาอินทิยานีลักขันติปันทิตาติอัทโคอปัปปาาเทวตาพระคัมภีตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเ <c oughs> ชตวาขีลังเชตวาปรีคงังอินทารีโอหัดจามะเนชา เตจารันติสุทธาวิมลาจะขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอัถโคอัปปาราเทวตาพระขาวตัวจันติมีอิมังคาทางอภาสติเยเคจีพุทธังสารนางคตาเสนาเตคามิสันติอัปยาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเลสันติติอัถโคพระควาพิขูอนันอมันเตสิเยภูมิโยนาพิขเวทัสสุโลกาธาตุสุ เทวตาสันนิปฏิตาหติตถาคตังทัสนายาพิขุสังฆฉะเยปิเตพิขเวเหสุงอติตามาทานังอลระหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิพระวันตานังเอตตาปรมายวเทวสันนิปฏิตายเหสุงเสยธาปิไมหังเอตตาลหิเยปิเตพิขเววิศพระวิสันติอนาคตะ มาทานังอะระหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระควันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาลหิอาจิขิตสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตะอิสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนามิสาธุกลางมนสิกาลาโถภาสิสามิตีเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระคาวาตัวปัจจัตสสูงพระคาวาเอตาัทธาวจักสิโลกมามนุสกัสสามิยตตะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิลิขพะลังปะ มิตัตาสมาธิตาปุถูสีหาวาสัสลีนารวมมาหังสาพิสัมมุนโนโอทาตามานัสาสุธาวิปสัสสนะมานาวิราพิญโยปัญจสเตยตาวาวนเนกาปิละวัทาเวตาติอามันตยิสัตถาสาวเกศาสเสนรเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถะพิกาโวเตจะอาตปากละลุงสุตาวา พุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานิทัสนังอเปเกสตามะถุงสหัสสังอัฐาสตตลิงสตังเอกะเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอุเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสะภาปูดาอหุงตันจ่าสะพังอภิญญายะ พราะว่าคิตตวาจาักคุม,มาตัดตัวอมันตะยิสัตหาสาวกีศาสนีาเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิฆวโเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุปพพโสสัตตาสหาสาวะยะขาคุม,มากะปิลาวัตภาอิทิมันโตชุติมันตววันนาวันตยสินโนโมตัมานาอภิกรม,มูพิคุณางสมิติงว่านางชาหัสาเฮวตตา ยะขานานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธามนาพิกามุงพิคุณนางสมิติงว่นังสาตายคีลาติสหัสซายะขานานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธามนาพิกามุงพิคุณนางสมิติงว่นังอิเจเตโสลสละสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธามนาภิการมุงพิคุณนางสมิติงว่านังเมสา มิตาปัญจตสตายะคานันตตะวานันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสินโมุทัมนาภิกขมุภิกขุนา,าง,นงสมิติงวะนางกลุ oh ่มพ ah ิโรยราชคาะิโกเวปุลัสสานิเวสนังพ ah ิญโยนางสัตสหสสังยะคานังปยยลูป oh ัสสติกล um ุ ang, ่มพ ah ิโรราชคาะิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุร ah ิมาชาทิสังราชาทตาลโธ ปสาสติคันธพ,พานังอธิตติมหาราชายสาสีโสปุบตาปีตาสะพะโวอ,อินทานามามหาพะลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาีโนโมทามานาอภิกาม,มูพิกุณังสมิติงวนานังท้าขีนานาทิสังราชาวิรุณโหตักปสาสติกุมทากุมพันธานังอธิตติมหาราชายสาสีโส บุตตาปิตาัสสะพะหะโวอินทินามามหาหะภะลาอินทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยัสัตสีโนมธามานาพีกมมพ่กมุพิ่พุนังสมิติวานาปัตดมชาชัดทิสังราชาวิรูปะคะโคปะสาสติราคานางอธิปติมหาราชายัสัตสีโสบุตตาปิตาัสสะพะหะโว อินทนามามหาภะหละอิทิมันโตชุติมันโตมันนั่นมันโตยะสัสีโนโมทามนาอภิกกรรมูภิกขุนางสมิตริงวนางอุตตะลัจจทิสังราชากุเวโลตปะสาสติยะคานางอธิปติมหาราชายะสัสีโสปุตตาปีตาสสะะหะโวอินทนามามหาภะหละอิทิมันโตชุติมันโตมันนั่นมันโตยะสัสีโนโมทามนาอภิกกรรมูภิกขุนางสมิตริงวนางปุริมาทิสังท่าตัลลัตโธท่าคินเนนาวิลูหะโก ปฉิเมนะวิลูปะโคกุเวโลอุตาลังทิสทัสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสะทันทะละมนาอัทังสุวันเนกาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาัสะาอาคูวจัจนะนิกาสะทะมายากูเรุกเูเกวณฑูวิทูจาวิทูตุสาหหจันทนโนกามะเศโทจุจก,กินุมันทุนิมันทุจปัปนาโทโปะมัตยโยจั เทวะซูตโตจะมาตะจิตตาเซโนจะคันทัพโพนโรราชาชนโนสะโพอาคูปัญจากสิโคเจวะกิมพะรูสุริยาวัชาสะเอเตจันจัจจาราชาโนคันทพาสหาดาชุพี โมทามานาอภิกรรมโมพิคุณางสมิติงวนังอทากุณาพัสานาคาเวสาลาสหฉัตรสก,กากัมพาัสสตะลาลาอาคูปายาคาสหายาพิยาโนาทาตาทัทาจักอาคูนาคายาสัตสีนโนเอลาวันโนมหานาโคโซป,ปาคาสมิติงวนังเยนาคาลาเชสหัสาฮารันติ พิพาธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนณะมัชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยยันตา,านาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถหัตตเทนาสมุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสวัสเซเตอิทิมัโตยัสสินโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสะเวปาจิตติสุจิตติจักมหาลาโทนามูจีสหาสตาจาัพะพระผลิตานังสัพเพว,เวโรจานามากา ใส่ในหิตวาพิลิงเซนังราหูพัทธม,มุปปาขม,มุงสมยโยธานิพัททันเต <c oughs> พีคุณนังสมิติงว่านางอาโปจเทวาปทวีจักเตโชวาโยตทาขม,มุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจายส,าสาาัสสหเมตากรุณากายิกา อาคูเทวายาสสิโนพระเสเต,เตทะสาทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยะาสสาิโนโมทาัพมานาอาภิกรรมุงพิคุนางสมิติงวานาเวนทูจะเทวาสาหารีจักอสมาจะทูเวยมาจันทัศสูปะสานินิสาเทวาจันทามาคูปุลิกิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุลิขิตานักขันตานีปุรักขิตาวาอาคูมันทัพภะราหากา วัสูนางวัสโทเสโทสักโกปาค้าปุรินท,ทัทโททัเซเต,เตทาซาทางกายาสัพเพนานาตตวันนิโนอิทิมันโตชุตติมัโตว,วันนามันโตยสะสสิโนโมทมามนาอภิกรรมุพิขุนางสมิติงวนานังอัทาคูสหภูเทวาชะลามาขีสิคาริวาอริทักาจาโลชาจะปุมมาบุพผะนิพาสิโนวัรุณาสหาธรรมมาจากอจจุตตาจะอเนชากา ซูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทาสาธากายาสัเพณานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสัสิโนมมทัม,ามนาพิกาม,มูพิคูนางสมิติงวานังสมานามหาสมานามานุษามนุษสุตมาขิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอทา,าคูหารโยเทวาเยาจโลหิตตวาสิโนปาลาคามหาปารคา อาคูเทวายาัสสาิโนทัศเ,เตห์ทัศธากายาสาเพมาณตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันตวาาโตยัสสินโมทามานาอภิกรรมงพิคุณนางเสีมิติงว่านางสุก,การขรุมพะอาุราอาคูเวคานาสาสหาโอทาต่าไค้าปามโมค้าอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหะราคา,าชามิสกาจยัสสิโนฐานะยังอาคาปชชโน โยบิสาอาวัตส,สติอาเซติธาสาธากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสาสิโนมทัมนาพิกามูพี่คุณนางสมิติวงว่นนงเคมิยาตุสิตายามาอัฐากาจาัยะาสาสิโนลิมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสโวนิม,มานาลติโนอาคูอัฐาคูปะลินิมิตา เตเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทัมนาอภิกรรมงพิคุณนางสหมิตริงว่นังสเสเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัดชุงเยจัดเซสัทิสาสหปุบุทตชาติมัคคีลังโอคาตินนามหาสวัง ทักเคโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมมาประรามาตโตจักปุตตาอิทิมาโตสหะสนังกุมาโลติสาจากสักโสปาคาสมิติงว่านังสหสัสพมมาโลกานังมหาพมมาพิติทิทัตติอุปป,ปันโนชุติมันโตพินพิสมากายโยยัสสีสโสทเสเตขะอิสระอาคูปัจเจกะา สาวัตติโนเตซัมจามาชโตอาคาฮาริโตปริวาริโต,ตเตจัสสเพอภิกันเตจินเทเทเวสพมมเกสาลาเนอภิกามิงปสัสสกันทัสมามันฮิยังเอทาตันหะทาพันทัทาลาเคนาะพันธามาถถัทุโวสมันตาปริวาเทละวะมาโวมุตจิตถะโกจินัง อิติตาถาะมหเสโนกันทเสนังอเปสติปานินาอตตละมาหั <c oughs> าจะสลังกัจวาเทระกะวังยาถาปวุสโกเมโขธนายันโตวสว,วิชุกโกกัาโซปัจจุวัตติสังกุโทโธอรยะอยะสะยังวเะเซตันตาสเพออิต ยายะว่าวัคคิตวานจาจักคุมมาต,ตัโตอามันตยิสัตถาสาวเกสะเสนระเตมาลาเซนาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิขาโวเตจะอาตับปัมมาก,การะลุงสุตตะวาพุทธสะส,สนังวิตาราเคหีปกามุงเนสังโลงมัปิอิทชยุงส,สัพเพวิชิตะ สังฆามาพยาติตายสาสศิโมทันติสหะภูเตหิสาวกเกเตเชเนสนาสุตาบทสวดธรรมจักกับประวัวตนนส่วนเอวัมเมสุตังเอกังสมัย,ยังพระขวาพาลานาสิยังวิหารติอิบสิปะตะเนมิฆาทายเยตัตะตะโคพระขวา,ขวาปัญจาวะคิขีเยพิครูอามันเตสิก เทวเมพิกาเวอันตาปัปพาชิเตนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคนฮินโนคาโมโบทุชันนิโกอนาลิโยอนาถาสัตฮิโยโตโยจายังอัตตากิระมาทนานุโยโคมาชิมาเอทุกโคอนาลิโย อนัตถสัตยิโตเอเตเตพิขเวอุโพตอันเตอนะปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตัมมาจาสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปปัสมายะอะพิน อภิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอยะเมวะอริโยอัทังพิโกมัคโคเซยาทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากัรมปโนสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาพิคเวมะชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติ อยทังโคปันาพิคเวทุขะอริยสัจจชาติปิทุขาชาลาปิทุขามารามาลานาปิทุขังโซกปบบเทวาทุขะโมตมนุษะสุปัสยาสาปิทุขาอปิเยหิสัพยโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยมิชังนะลาภติตัมปิทุขังสังคิตเตนะ ปัญจุปาทานคันติทุกขาอีทังโคปนะพิ่คเวทุกขาสมุทายโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิภานันทิราคาสหคตาตตะตตาพินันทินีเสยยาทีทังการมาตันหาพระคาวาตันหาวิภาวตันหาอีทังโคปนะพิ่คเวทุกขานิโรธอริยสัจจงโยตัสสสะเยวะตันหายะ อาเซสะวิลาคันิโรทวจาโภปนิสันสิโคมุติอนารโยอิทังโคปนะพิคเวทุขานิโรทักามินีปฏิปทาอริยสัจจังอรยะเมวะอริโยอัทังกิโกมาโคเซย่าทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคปสสมมาวจาสัมมากรรมันโตสมมาอาชีวสสมมาวายโมสมมาสติสมมาสมาธิอิทังทุครั้งอริยสัจจันติเม อิฆเวบุเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโคปนิทังทุกขัมอริยสัจจังปาลินเยยยันติเมพิคเวบุเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโค วันนี้ทางทุกคทางอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิคเวบุพเพอนันสุสตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทัปปิญานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโโกอุทัปปิอีทางทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคเวบุพเพอนันุสตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทัปปัยิญานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทัปปิตังโคปวนี้ทางทุกขาสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตันติเมพิคเวบุภิอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปปิยานังณุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังขัปณิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหิตันติเมพิคเวบุภิอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุง อุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอรุโภอุทัปฏิอีทั้งทุกขันนิโรธวิยสัจจันติเมสิคะเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอรุโภอุทัปฏิตังโคปณิทา้งทุกขันนิโรธวิยสัจจันติชาชิกาตับพันติเมสิคะเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัศปัติญาณังอุทัศปัติปัญ วันนี้ทางทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมพิคเวบุเพอนะนุสตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอรูโภอุทัปธิอีทั้งทุกขานิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเวบุเพอนะนุสตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอรูโภอุทัปธิตังโคปันิทางทุกขานิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน ภาเวตัพันติเมพิคาเวบุพีอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้อุทัพปัทถยานังอุทัพปัทิปัญญาอุทัพปัทิวิเชาอุทัพปัทิอารโกอุทัพปัทิตังโคปันนิทั้งทุกขานิโรธัคามิมีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิปันติเมพิคาเวบุพีอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทัพปัทถยานังอุทัพปัทิปัญญาอุทัพปัิวิเชาอุทัพปัทิอารโกอุทัพปัทถิ วจจะเมพิเขวเวอิเมสูจะตูสูอริยสัจจเซนเอวัมติปริวัฒทงท,ทวาทัสกาลังยาทาปูตังยานาทาสนังยสุวิสุทังอโหสิเนวาตาวาหังพิเขาวเวสเทวเกโลเกสัมมาละเกสัสสพมะเกสัสสพมะนิยาปชชาย,ยาสะสเทมนุสยาอนุตตลังสัมมาสัมพุทธังอภิสัมพุโทโว ปัญจยสิงยะยะตัวจะโขเมพิขเวอิเมสุจตูสุริยะสัจจนเซสุเอวนมัติมังวิทงังประวัสการังยถาปูตังยานาัฏัายานังสุวิสุทธังอโหสีอาธาหังพิขเวจทาวะเกโล